สวัสดีเช้านี้ที่สวนพี่เพนครับ สวัสดีพี่เพนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ทุกเช้าทุกเย็น วันนี้มาปลูกอะไรครับนี่
วันนี้ปลูกข้าวโพดครับ
ปลูกข้าวโพด เป็นข้าวโพดพันธุ์ไหนครับ
เอ่อไฮบริดสามครับ
ไฮบริดสามเป็น
เป็นซูเปอร์สีเหลือง
ซูเปอร์สีเหลืองเนาะ
ครับไฮบริดสาม
อ่า อืมวิธีการปลูกในวันนี้เป็นยังไงอธิบายหน่อยครับ
ก็พี่เพนจะใช้แจ๊บนะครับ ตัวนี้เขาเรียกแจ๊บ
เรียกว่าจับ
แจ๊บก็ใช้วิธีหยอดนะครับ
จับ หยอดลงไปทีละกี่เม็ดครับ
เม็ดก็ได้สองเม็ดก็ได้ครับอาจารย์ก็ประมาณนี้หยอดตึ๊บ
อ่าเป็นแบบนี้ อืมหยอดลงไปหยอดลงไปจากนั้นมันจะร่วงลงมา
แล้วก็ดันไปข้างหน้านะครับใช่ แล้วมันจะเปิดปาก
อืม ดันไปข้างหน้า มันจะเปิดปาก เมล็ดข้าวโพดก็จะลงในดิน
ใช่ ใช่ แล้วเราก็เอาขาเราเหยียบปิด
อืม เอาขาเหยียบปิด
ทีนี้เหยียบปิดปุ๊บ ทีนี้ตรงนั้นเขาเว้นระยะให้เราหยอดต่อไปแต่พี่เพนรู้สึกว่ามันถี่เกินไปครับ
อืม อันนั้น ระยะในการกำหนดเนาะ เราอาจจะเอาเท่านี้
ใช่กำหนดระยะใช่ครับ
หรือเอายาวกว่านี้ก็ได้แล้วแต่อ่า
ใช่
เป็นอย่างนี้
ทีนี้มันถี่เกินไปพี่เพนก็มาข้างหน้านิดนึง
อืม อ่า ก็มีระยะให้เราด้วย
จ้ะ
อืม
เท้าหลังพี่เพนก็ปิดรูไป
อืมแบบนี้ไปเรื่อยๆเสียบลงไป
ประมาณนี้ครับ ไปเรื่อยๆมันมันเร็วขึ้นครับอาจารย์
อืม อืม มันเร็วขึ้นเนาะ
จ้ะ
อ่า เดี๋ยวเราขอดูแบบชัดๆนะฮะ อันนี้หยอดลง
อันนี้หยอดลง
อ่า แล้วก็โยกมาด้านหน้า
โยกไปด้านหน้านิดนึง
เมื่อมาด้านหน้ามันก็จะเปิดออก
ใช่ครับ
มันก็จะเปิดออก เมล็ดข้าวโพดก็จะไหลลงตรงนี้
ครับ
อืม หลังจากนั้นเราก็ใช้เท้าเรากลบดิน
เช้าเรากบดินเลยครับ
อ่า เป็นแบบนี้ อันนี้หลักการมันเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ
ใช่
นี่เป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นท่อเหล็กธรรมดาขึ้นมา นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีแค่นี้ครับ นี่แค่นี้เอง
ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่ครับตอนนั้นนี่
ประมาณหกร้อยบาทครับ
โอ้ หกร้อยเลยนะครับนี่ อืม
<laughs>
แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่เป็นช่างก็สามารถที่จะแบบ
น่าจะทำได้สบายๆเลยครับ
ดูได้เนาะนี่ ทำได้ง่ายๆเลย สบายๆ ก็เป็นเหล็กธรรมดา
ครับ
มันเป็นการขายความคิดนะนี่ผมว่านี่
จ้ะ
นี่ตัวนี้ก็จะมีสปริง อุปกรณ์ในเรื่องของลดลดการเอาอะไรนะ
ลดการปวดหลังในการปลูกข้าวโพดใช้เสียมมันก้มๆเงยๆเนาะ
อืม อ่า แบบนี้ก็ง่ายเลยเนาะ
อันนี้เราสามารถตั้งตัวตรงๆได้เลยครับ
อืม โยกไปเดินไปเรื่อยๆเลยแป๊บเดียวปลูกได้เยอะเลย
เดินไปเรื่อยๆ เนี่ยครับเหยียบค่ะ ครับ คนเดียวได้เป็นไร่ครับ
อืม นี่ครับ
พี่เพนจะเลือกทำพืชที่แบบไม่ต้องใช้คนงานแล้ว <laughs> ช่วยเหลือตัวเอง
<laughs> เป็นแบบนี้ครับนี่ครับเสียบ เสียบลงแป๊บเดียวครับ เราคุยกันนี่แป๊บเดียวปลูกได้เยอะแล้ว อืม อืม เป็นแบบนี้ครับ จิ้มไปจิ้มไปเรื่อยๆ ส่วนระยะทางอะไรแถว ถ้าเราจะตีเส้นก็ได้ครับแล้วแต่เรา
ก็ได้ตีเส้นยิ่งง่ายเลยครับ
อืม เป็นประมาณนี้ครับ
แต่นี้พี่เพนเอาแบบธรรมดาเลย เพราะตรงกลางพี่เพนจะใช้ฟักทองครับ
อืม ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้แค่ปลูกข้าวโพดเนาะ อย่างอื่นก็ได้นะ
ใช่ครับ
ฟักทอง แตงโม พวกเนี้ย
ครับ
แล้วแต่ขอให้เป็นพืชที่มันเป็นเมล็ดสามารถที่จะปลูกได้
ใช่หยอดได้เลย
อืม ก็เป็นประมาณนี้ครับ
กลางก็จะใช้เป็นฟักทองลงไปแล้วฝั่งนู้นลงไปแล้ว
อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งของพี่เพนนะครับ สวนที่เราไปดูเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา อันนั้นก็จะมีพวกไผ่บงหวาน ไผ่กิมซุง มีคนสนใจทักมาถามว่าซื้อไผ่ได้ที่ไหนอย่างไร ก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวจะไปติดตามที่สวนนะครับ เพราะว่าพี่เพนตอนนี้กำลังเพาะแล้วก็กำลังขยายพันธุ์ คงจะขายไม่ได้แพงนะครับ เพราะว่าเกษตรกรด้วยกันเข้าใจในเรื่องของคำว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร ต้นทุนดีนะครับ ถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าเราสามารถลดต้นทุนให้กับเกษตรกรได้นั่นแหละครับ คือสิ่งที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูหนึ่งนวัตกรรมครับ กับการปลูกข้าวโพดของพี่เพนเนี่ยครับ เราคุยกันแป๊บเดียวหนุนปลูกได้เกือบเป็นยี่สิบเมตรแล้วครับ คงจะต้องหาซื้อหรือไม่ก็ลองทำแบบนี้ดูนะครับโอเคครับอีกหนึ่งทางเลือกพาทุกคนได้มาดูนะครับกับการปลูกข้าวโพดแบบง่ายๆแป๊บเดียวนะครับแล้วก็คนเดียวปลูกได้เป็นไร่เลยนะครับ สวัสดีเช้านี้ทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณพี่เพนสำหรับการมารีวิวครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับจ้ะ พี่เพนลองเอาไอ้นั้นมาไอ้มันพร้าวครับ
อืม
มันพร้าวมันขายดีเป็นขายโลสี่สิบบาทแย่งกันพุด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 